เอาละสิ ฝนตก ฝนตกลินลิน เกลื่อนเต็มถนนเลย แบนขี้แตกขี้แตน <laughs> โดนเหยียบ โดนเหยียบกัน วันนี้อากาศดี หนาวแต่ไม่มีลม อากาศเย็นเย็น เย็นแบบ ฝนหยุดตกอ่ะ เย็นแบบฝนหยุดตกอ่ะ ไม่รู้ว่ากินกินกันเองหรือเปล่า เหมือนมีซาก มีซากตัวที่มันตายแล้ว เต็มถนนเลย เต็มถนนเลย ใครบอกใครออกมาเดินเล่นไม่ทราบ ใครจะช่วยได้ล่ะเนี่ย <laughs> ใครจะช่วยได้ เยอะมาก เยอะมาก เหมือนอพยพมาใหม่ๆเลย เหมือนอพยพมาใหม่ๆเลย เอเลี่ยน เอเลี่ยนบุกบุกโลกมนุษย์ เอาเยอะจริงๆนะ เยอะแบบ ไม่แปลกใจเลยในหมู่บ้าน เขาจำกัดได้วันละเป็นร้อยๆตัว ต่อหนึ่งสวน ต่อหนึ่งสวนหลังบ้าน บ้านไหนที่มีผัก บ้านไหนที่มีแปลงผัก ปีนี้แบบเยอะเยอะมากๆ มีแต่คนพูดถึงเลย ไม่รู้มาจากไหน แต่ตรงนี้ที่ตรงนี้มันเป็นที่ธรรมชาติที่เขาจะอยู่ เขาไม่ควรไปบุกหรือว่าไปทำลายพืชผักของมนุษย์ประมาณนี้ รู้ตัวหรือเปล่าว่าพวกคุณทำผิด <laughs> เขาก็ตัดเนาะใส่กรรไกรตัด ใส่กรรไกรตัดแบบตัดครึ่งอ่ะ เพราะว่าถ้าตัด ใส่ไอ้ใส่ไม้ใส่ไม้บีบีอ่ะ เขาบ่ตายไงเนี่ยวันนี้ถือว่าอากาศดี แสดงว่าชอบ ชอบแบบชื้นๆ อ่าบ่ต้องบ่ต้องหนาวเกินไป ประมาณเนี่ย วันนี้ท้องฟ้าแบบปลอดโปร่ง อ่า ฝน ฝนเพิ่งหยุดตก ก็เลยออกมาสำรวจน้องๆหลังบ้าน เยอะเยอะมากๆ วันนี้เยอะจริงๆ สองฝากฝั่งถนนเต็มไปด้วย มนุษย์ต่างดาว <laughs> มนุษย์ต่างดาว มีหลายสีหลายไซส์หลายขนาด บางตัวก็แบบเหมือนไม่เหมือนไม่กลัวฝน บางตัวก็เหมือนกลัวฝน ก็เลยสรุปไม่ได้ โอ้ยใครเนาะบีบแตรตกใจหมด เยอะเยอะเยอะจริงๆวันนี้อากาศดี ถือว่าอากาศดี คือไม่ถึงกับหนาวมาก แต่ก็เกลื่อนถนน เพราะว่ารถผ่าน ข้ามไม่ทันก็คือแบนแต่แต่ โอ้ยใครเนาะ อันนี้คือยังไม่เข้าไปข้างในนะ คืออยู่แบบ นอกๆริมถนน ไม่กล้าเดินข้างในเลย ถ้าถ้าเยอะขนาดนี้นะ ไม่กล้าเดินข้างในเลย เยอะจริงๆเยอะมาก ถ้าเดินเข้าไปในป่านี่คือ ตอนนี้คือไม่ต้องห่วงเลย เยอะจริงๆ ตัวกระติ๊ดหนึ่งก็มี เบบีก็เยอะ เนี่ย เบบีเยอะ เยอะมาก สีออกจากขาวๆเทาๆ แต่พวกดำๆแบบ กำๆ ก็คือแก่แล้ว เดาเอาได้เนี่ย